อาเมน ฮาเลลูยา นะครับ เรากลับมาพบกันในเช้าวันพุธที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ สองห้าหกเก้า นะครับ แม่ช่างเร็วอะไรเช่นนี้นะครับ ผ่านปีใหม่ไปแป๊บเดียวนะครับ เหมือนเมื่อวานเราเพิ่ง เขาดาวกันไปนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สิบสี่ วันนะครับ หัวข้อในการแบ่งปันนะครับ หรือมานาประจำวันในวันนี้คือสายตาแห่งพระคุณนะครับ สายตาแห่งพระคุณนะครับ ในหนังสือมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อหนึ่งนะครับ ได้บอกกับเราว่าอย่าพิพากษาเพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงพิพากษาท่านทั้งหลาย อาเมนนะครับ เรานะครับอาจจะไม่เคยพูดออกมาดังๆว่า เรากำลังตัดสินใครอยู่นะครับ แต่ในใจของเราเนี่ยมักจะคิดด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วก็เร็วมาก เพียงแค่เราเห็นใครคนหนึ่งนะครับ ทำบางสิ่งหรือพูดบางอย่างที่ไม่ถูกใจเรา ไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ ไม่ทำเหมือนเรานะครับ หรือว่าเขาอาจจะนั่งเงียบๆด้วยซ้ำไปนะ เราก็ตัดสินเขาเรียบร้อยแล้วว่า เขาเป็นคนแบบนั้นแบบนี้แบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือทำไมเราถึงทำแบบนั้น ทั้งที่พระเจ้าสอนให้เรานั้นรักกันและกัน อาเมนไหมพี่น้อง เพราะว่าอะไร เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเพราะมนุษย์เรานะครับ มักจะมองจากสิ่งที่ตาเนื้อของเรานั้นมองเห็น แต่ในทำนองเดียวกันนะครับ พระเจ้านะครับ พระองค์นั้นมองเราที่ไหนครับ ถูกครับ ที่ใจนะครับ หรือว่าหัวใจ ในพระคัมภีร์บอกเราชัดเจนนะครับ ในหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบหก ข้อเจ็ดนะครับ แต่พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าอย่ามองดูที่ รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา เพราะเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระยาเวห์ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดู เพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรที่จิตใจ อาเมนไหมพี่น้อง เรานะครับ จะมักจะตัดสินจากสีหน้า จากคำพูดเพียงไม่กี่คำนะครับ จากการกระทำเพียงครั้งเดียว และอื่นๆอีกมากมายที่ผมไม่ต้องไปลงดีเทลเยอะ ผมรู้ว่าพี่น้องชำนาญนะครับ เพราะฉะนั้นแต่เรานะครับไม่รู้ว่าเขาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังต่อสู้กับอะไรในใจเขาอยู่หรือเปล่าตอนนั้น เราไม่รู้เลย แต่เรามองเพียงจุดจุดเดียวหรือมองเพียงด้านเดียวที่ตาเรามองเห็นเท่านั้น และเราก็คิดเป็นตุเป็นตะ หรือเราตัดสินเขาเรียบร้อยแล้วว่าเขาเป็นคนประเภทไหน เป็นคนอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นนะครับ อาจเป็นเพียงแค่ ผล ผลของต้นน่ะผลไม้อะครับ ที่อยู่บนต้น แต่พระเจ้าเนี่ยไม่ได้มองแบบนั้นเลยบนผืนดิน ใช่ไหมต้นกิ่งก้านสาขาใบหรือผลของมันหรือดอกของมันแต่พระเจ้ามองดูที่ไหนครับ พระองค์นั้นทรง มองเห็นรากของเรา รากของต้นไม้นั้นนะครับ นั่นก็คือประการแรกประการต่อมานะครับเพราะแผลนะครับหรือบาดแผลความเจ็บปวดในอดีตของเราเนี่ยจะทำให้เรานั้น ป้องกันตัว ด้วยการตัดสิน อ่ามันเป็นยังไงหลายครั้งนะครับเราตัดสิน ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ดีเราชั่วหรือเราเลวแต่เป็นเพราะว่าเราเคยเจ็บมาก่อน อาเมนหรือไม่อาเมนพี่น้อง เพราะนั้นเรานะครับเคยไว้ใจนะครับแล้วโดนทำร้ายเคยเปิดใจแล้วก็ผิดหวัง ใจเราจึงสร้างเกราะขึ้นมาพี่น้อง เกราะนั้นคือการตัดสินก่อน นะ เหมือนกับแบบว่าสมมุติว่า วันนี้นะครับเราเคยถูกผู้ชายคนนี้ทำร้าย อดีตนะครับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเราถูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับทำร้ายเรานะครับคบกันไปแรกๆก็ดีหลังๆก็ชั่วนะครับ ทำร้ายเรา พอเวลามีคน เหตุการณ์ผ่านไปนะครับมีผู้ชายคนอื่นเข้ามานะครับใจเราปิดครับแล้วเราก็จะคิดว่าผู้ชายคนนี้ก็จะเหมือนผู้ชายคนที่ผ่านมา เราจะตัดสินเขาก่อนว่าคนนี้ต้องไม่ดีต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย ประมาณนี้นึกภาพออกไหมครับ คุ้นคุ้นไหมครับ เพราะนั้น แต่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเกราะนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเกราะที่หนาเกินไปไอ้เกราะที่เราสร้าง ใส่ไว้สวมไว้ยึดเอาไว้เพื่อป้องกันเราจากความเจ็บปวดเนี่ย จะบอกว่าเกราะเนี่ยมันก็ป้องกันความเจ็บปวดได้จริงครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ ป้องกันความรักไปพร้อมกันด้วย ในขณะที่เราใส่เกราะเพื่อป้องกันความเจ็บปวดหรือความเจ็บช้ำหรือความผิดหวังที่ผ่านมาในอดีตเหมือนที่ผ่านมาในอดีต เราก็เท่ากับเราปิดกั้นสิ่งดีๆที่เป็นด้านบวกหรือคนดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ด้วยไปใน ขณะเดียวกันอาเมนไหมพี่น้อง ประการต่อมานะครับเพราะว่าการตัดสินคนอื่นนั้นทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองนั้นดีกว่า นะลึกๆในใจมนุษย์เนี่ยการตัดสินผู้อื่นเนี่ยช่วยให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยกว่านะครับ อย่างน้อยเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันก็ไม่ได้เป็นแบบเขา ฉันก็ไม่ได้แย่แบบเขานะฉันยังดีกว่าเขาอีกนะนี่แหละคือสิ่งที่พระเยซูทรงเตือนเราอย่างแรงในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสาม นะครับเตือนเราว่าไงทำไมท่านมองเห็นผงในตาพี่น้องของท่านแต่กลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่าน นะเพราะนั้นการตัดสินคนอื่น มักทำให้เรานั้นมองไม่เห็นใจ มองไม่เห็นตัวเองดีกว่าอย่าว่าแต่เห็นใจเลยมองไม่เห็นตัวเองเลยนะครับเพราะว่าในตานั้นมองแต่คนอื่น ตัดสินคนอื่นว่าคนอื่นตำหนิคนอื่นเนี่ยคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันตัวเราก็เป็นแบบเขานั่นแหละ ผมเคยพูดเสมอนะครับว่ามนุษย์เราล้วนแล้วพอๆกัน นะครับไม่มีใครดีไปกว่าใครนะครับมันอยู่ที่ เราจะมีสิ่งที่ไม่ดีตรงไหนถ้าสิ่งนั้น สิ่งไม่ดีของเรานะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับเขารับได้เขาบอกโอ้ยมันเป็นเรื่องปกติใครๆก็เป็นกันก็จบไปใช่ไหมครับแต่ถ้าบังเอิญสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราไม่ดีแล้วฝั่งตรงกันข้ามเขาบอกว่าโอ้ยสิ่งนี้ไม่ดีเลยฉันรับไม่ได้เราก็แย่ใช่ไหมครับ มันก็มีแค่นี้แต่จริงๆแล้วมนุษย์เราล้วนแล้วพอๆกันไม่มีใครรอดไปสวรรค์ด้วยการทำดีของตัวเอง เราต้องพึ่งพระคุณของพระเยซูคริสต์เราถึงจะรอดได้ อาเมนหรือไม่อาเมนพี่น้องประการต่อมาเพราะว่าเราลืมว่า ทุกคนนะครับกำลังอยู่ในกระบวนการของพระเจ้าอันนี้สำคัญนะครับดอกจันไว้สักสามดอกนะครับไฮไลท์เลยนะครับ หลายครั้งเราลืมไปว่าคนคนนั้นเนี่ยยังไม่คือเขาเรียกว่ายังอยู่ในกระบวนการการเปลี่ยนแปลงการฝัดร่อน นะครับเราอาจจะเปลี่ยนมาแล้วเราอาจจะดีกว่าเขาแล้ว นะเราเราเราก็ไปตัดสินเขามันเหมือนเราไปเหยียดเขาอะ แต่จริงๆเราจริงๆเราน่าจะมีประสบการณ์หรือเราน่าจะเข้าใจมากกว่าเพราะว่าเราผ่านมาแล้ว นึกออกไหมพี่น้องคือคือเราผ่านเหตุการณ์มาแล้วเราผ่านการฝัดร่อนเราผ่านกระบวนการวาระที่อยู่ในกระบวนการของพระเจ้ามาแล้ว เราก็น่าจะเข้าใจเขามากกว่าแต่ไม่เลยกลับกลายเป็นว่าฉันดีกว่า นะแกมันไม่ดี <laughs> เพราะนั้นไม่มีใครนะครับที่ จะสำเร็จรูปสมบูรณ์นะครับไม่มีใครเนี่ยที่จะเติบโตไปพร้อมกับใครได้แต่ละคนก็มีลู่ใช่ไหมฮะผมพูดเสมอว่ามีลู่ที่เราต้องเดินมีลู่ที่เราต้องวิ่งนะครับเพราะนั้นพระเจ้านั้นทรงทำงานกับเราแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันไม่พร้อมกัน อาเมนไหมพี่น้องตามจังหวะและเวลาของพระองค์ที่มีต่อคนนั้นๆจริงๆแล้วถ้าลึกกว่านั้นนะผมก็จะบอกว่าสำหรับคนที่ชอบตัดสินคนอื่นเนี่ย เรากำลังดูถูกพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างไง พระเจ้าสร้างมนุษย์ทุกคนน่ะใช่ไหมพระคัมภีร์บอกว่าเราจะไปต่อว่าช่างปั้นได้เหรอ นะท่านภาชนะนั้นมันออกมาไม่ดีเราจะไปว่าช่างปั้นได้ไงนะช่างปั้นก็มีวัตถุประสงค์ว่าอันนี้จะต้องสวยอันนี้ต้องเอาไปใส่น้ำอันนี้ต้องไปใส่นมอันนี้ต้องไปใส่ของแห้ง เราจะไปรู้ดีกว่าเขาได้ไงอ่ะ อาเมนหรือไม่อาเมนพี่น้องในหนังสือฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อหกนะครับข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่า พระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ อาเมนไหมครับ พระเจ้าทรงตั้งต้นการดีทุกอย่าง เพราะนั้นมันเป็นเรื่องอะไรของเรานะครับที่เราจะไปตัดสินเขา นะฮะ จำไว้เถอะเชื่อผมเลยนะครับเรามนุษย์ทุกคนล้วนแล้วพอๆกันมีทั้งดีและชั่วปะปนกันไปนะครับเราต้อง ไม่งั้นพระเยซูจะบอกเราให้รักซึ่งกันและกันนะพระคำของพระเจ้าจะบอกเราทำไมครับสอนเรานักหนาว่าให้เป็นหนึ่งเดียวกันรักซึ่งกันและกัน นะคอยช่วยเหลือกันนะครับเดินคนเดียวอาจจะไปได้เร็วแต่เดินหลายคนอาจจะช้าแต่ไปได้ไกลอาเมนไหมพี่น้อง เพราะนั้นเรามักจะเห็นเพียงช่วงหนึ่งของชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ตัดสินเขาเลยว่าทั้งเรื่องหรือทั้งชีวิตของเขานั้นเป็นอย่างไร โอ้อันตรายไหมดูตลกไหมฮะนะพวกเรากำลังเป็นอยู่นะบอกตัวเองนะคุ้นๆจังเลยเธอนะเพราะนั้นทางออกนะครับคืออะไรทางออกสำหรับเรื่องนี้คือเปลี่ยนจากการตัดสินเป็นการเข้าใจ พระคัมภีร์นะครับไม่ได้สั่งให้เรานั้นไร้ความคิดหรือว่าโง่ไม่ฉลาดนะครับแต่สั่งให้เรานั้นช้าลงนะครับและอ่อนโยนขึ้น ช้ายังไงนะครับยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเก้านะครับหลายคนคุ้นเคยดีแต่ว่าพระคำตอนนี้ข้อนี้มันเป็นจริงในชีวิตของท่านแล้วหรือยัง ข้อสิบเก้าว่ายังไงครับพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงเข้าใจในเรื่องนี้คือให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธ นะสิ่งที่เราฝึกได้คือหยุดใจตัวเองก่อนที่จะสรุปใครครับ หยุดหัวใจหยุดความคิดตัวเองก่อนที่เราจะสรุปใครแล้วผมจะให้เคล็ดลับนะครับจากถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้คือ ให้ถามว่าถ้าพระเยซูนะครับถามตัวเองนะครับ ถ้าพระเยซูพระเยซูนะครับยืนอยู่ตรงนี้พระองค์จะมองคนนี้อย่างไร พี่น้องรู้จักพระเยซูไหมครับ ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาได้ฟังคลิปเสียงนี้นะครับ รู้จักพระเยซูดีนะครับเพราะนั้นถ้ารู้จักดีก็จะรู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไร ถ้าพระองค์มาอยู่ตรงนี้มองคนคนนี้อยู่ในเหตุการณ์นี้พระองค์จะมองอย่างไรทำอย่างไรคิดอย่างไรพูดอย่างไร ง่ายไหมง่ายมากก็ในเมื่อเราเป็นคริสเตียนนะครับผู้ที่ประกาศตัวว่าจะติดตามพระเยซูแล้วทำไมเราไม่เหมือนพระองค์อ่ะ หลักการมันมีแค่นั้นเองครับมันเป็นภาพของการทับซ้อนนะครับเราจะต้องเหมือนพระองค์พระองค์เหมือนเราก๊อปปี้พระเยซูมานะฮะเราเป็นพระเยซูน้อยๆแล้วก็ซึ่งมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นพระผู้ช่วยเราอยู่ภายในอยู่แล้วพระองค์สนับสนุนเราอยู่แล้วถ้าเราจะทำดีในเรื่องนี้ๆในเรื่องแบบนี้ อาเมนไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับหลังจากถามตัวเองว่าถ้าพระเยซูอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยพระเยซูจะมองยังไง แล้วเราก็อธิษฐาน นะฮะพระเจ้า โปรดให้ข้าพระองค์นั้นมีใจเหมือนพระองค์ด้วยเถิด สิ่งนี้สำคัญมาก ใจหรือหัวใจที่เหมือนกับพระองค์ นะครับความคิดที่เหมือนกับพระองค์คำพูดที่เหมือนกับพระองค์การกระทำที่เหมือนกับพระองค์นะครับสรุปนะครับเมื่อเราตัดสินคนอื่นนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าสูงขึ้นสูงกว่าเพียงชั่วคราว แต่เมื่อเราเข้าใจคนอื่นนะครับไฮไลท์นะครับ แต่เมื่อเราเข้าใจคนอื่นนะครับด้วยมุมมองของพระเจ้าเราจะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นครับ เหมือนพระองค์ใกล้พระองค์ครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์พระองค์ใช้เราได้ พระองค์ให้เขาเรียกว่าพระองค์เป็นบ่อกเกิดแห่งความรักอยู่แล้วใช่ไหมครับพระเจ้าเป็นความรักและความรักอยู่ในเราเราสำแดงความรักนั้นกับคนอื่น เราก็มีเป็นเหตุที่ทำให้คนอื่นนั้นกลับมามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกลับ กับพระเจ้าได้อาเมนหรือไม่อาเมนเพราะว่าพระเยซูนะครับไม่ได้มาตัดสินโลก แต่มาเพื่อช่วยให้โลกนั้นรอดอาเมนไหมพี่น้องในยอห์นบทที่สามข้อสิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรง ให้พระบุตรเข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น พระบุตรคือพระเยซูนะครับโดยพระเยซูนั้น เพราะนั้นขอให้เรานะครับรัก เหมือนที่เราเองก็ต้องการถูกรัก ขอให้เราเข้าใจเหมือนที่เราเองก็ต้องการการถูกคนอื่นเข้าใจ และขอให้เรานั้นมองคนอื่นด้วยสายตาแห่งพระคุณ ด้วยสายตาของพระเจ้า ใช่ไหมครับพระคุณของพระเจ้าคือ เราพระองค์เนี่ยทรงให้เราฟรีๆโดยที่เราไม่สมควรจะได้รับแต่เราก็ได้รับพระองค์ไม่ได้สนเลยว่าเราจะดีเราจะชั่วเราจะสมควรอย่างไรแต่พระองค์บอกว่าเรารักเจ้าเราให้เจ้าพระคุณอันนี้ อาเมนไหมพี่น้องแล้วเมื่อเราได้รับมาฟรีๆใช่ไหมครับเราจะ ให้คนอื่นยากๆเพื่ออะไรเพราะจริงๆแล้วพระคุณนั้นมันไม่ใช่ของเรา เป็นของพระเจ้า อาเมนไหมพี่น้องผมเชื่อว่าวันนี้ไม่มากก็น้อยที่พี่น้องได้รับก็หวังว่าพระเจ้านะครับหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ในท่านนั้นจะเปิดตาและหัวใจของท่านในฝ่ายวิญญาณที่ท่านจะไม่เป็นคริสเตียนที่ หลับไหลสลึมซึมโป๊ะนะแต่ว่าเป็นคริสเตียนที่ตื่นขึ้นแล้วลุกขึ้นมาฉายแสง ลุกขึ้นมาส่องสว่างและนำคนอื่นกลับบ้าน วันนี้เราพบของดีแล้วอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ